วันนี้จะมาลบรอยสักลายที่สักมาน่าจะประมาณ 20 ปี
โทรหาเคสดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะไปรับเคสผู้โชคดีนะคะ มาทำสวยฟรีๆกับรายการณัชช่าพาไปสวยค่ะ จ้า อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ มารับแล้ว BM สีขาวค่ะ รอผู้โชคดีนะคะ
มารับจริงๆด้วย
ถูกต้องค่ะ ให้เข้ากับคอนเซปต์ของรายการข้างหลังนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นทีมงานของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันไปที่บริษัท IB Aesthetic Laser นะคะ นี่คือคุณจูนค่ะ ผู้โชคดีของเราใน
ค่ะสวัสดีค่ะ
EP 6 จูนแนะนำหน่อยว่าวันนี้จูนจะมาทำสวยอะไร
วันนี้จะมาลบรอยสัก
รอยสักตรงไหน
รอยสักตรงข้อเท้า
อ๋อ นึกว่าแบบต้องโชว์รูปร่างเลยแบบอยากลบอ่ะตรงข้อเท้าก็ไม่ได้โชว์อะไรมากมายทำไมถึงอยากลบล่ะ
no จริงๆมันก็เอาแล้วอะลายที่สักมาน่าจะประมาณ 20 ปี
20
<laughs> ทำไมเสียงสูงขนาดนั้น
ทำไมนานขนาดนี้
ก็จริงๆตอนสมัยวัยรุ่นนะเนาะใครๆก็บอกว่าโหสักแล้วเท่สักแล้วเท่ใช่ไหมเราก็
แต่ตอนนี้มันเอา
ใช่เรามันเอาแล้วลายเราไม่โอเคแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบอยากจะลบมันออกซะ แล้วจะไม่สักอีกแล้ว
<laughs> วันนี้เนี่ยลบรอยสักด้วยเครื่อง Pico Laser เราต้องทายาชาก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจูนอะเข้าไปทายาชาก่อน แล้วค่อยทำการ แล้วก็เรานัดกับผู้เชี่ยวชาญกันไว้ด้วยนะคะ ที่บริษัท IB Aesthetic Laser
ค่ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะ
เดี๋ยวถามก่อนได้ไหม
ว่า
ฟรีไหมคะ
ฟรีสิแต่ว่าครั้งที่สองอะคิดเงิน
<laughs> อ๋อ
ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่คิดไม่คิดฟรีตลอดฟรีตลอดก็คือเราจะดูแล สมมุติว่าวันนี้เนี่ยคือจริง ๆ แล้วรอยสักอะถ้าหากว่าเข้มมาก มันก็จะต้องหลายครั้งนิดนึง
ค่ะ อือหือ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูแลไม่ใช่แบบเฮ้ยผู้โชคดีของเรามาแล้วทำให้แค่ครั้งเดียวแล้วกลับไปกระดำกระด่างกลับมา แล้วคุณต้องไปหาทำต่อที่อื่นไม่ใช่ เราดูแลจนจบเคสให้เลย
เย้
เลิศไหมชอบไหม
เลิศชอบ <laughs>
นี่คือถือว่าเป็นผู้โชคดีมากเอาล่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราลงไปที่บริษัท
ค่ะ
IB Aesthetic Laser กันเลยดีกว่าไปเลยค่ะ
โอเค
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็อยู่กันที่ห้องทรีทเมนต์ของบริษัท IB Aesthetic Laser กันแล้วนะคะ และวันนี้อยู่กับน้องดิวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องดิวแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมชื่ออุกฤษทองภูมินะครับ ชื่อเล่นชื่อดิวครับ เป็น Product Specialist ของบริษัท IB Aesthetic Laser ครับผม
ใช่วันนี้แนะนำเคสกันนิดนึงนะคะ ชื่อ
จูนค่ะ
วันนี้จูนเขามีปัญหาในเรื่องของ
รอยสักนั่นเอง
รอยสัก
อ๋อ
รอยสัก
จะมาใช้เครื่องของ Pico 4DX ของเราเครื่องนี้ใช้กับรอยสักได้เลยใช่ไหมคะน้องดิว
ค่ะ
ใช่ครับ จริงๆ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี้นะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับการลบรอยสักโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ตัวรอยสักเนี่ยครับจริงๆ แล้วเราสามารถลบได้ทุกสีเลยนะครับ ยกเว้นแค่สีเดียวคือสีขาว
สีขาว
ซึ่งอาจจะยากนิดนึงนะครับ
มีคนสักสีขาวด้วยเหรอ
มีครับบางทีเขาสักไปแบบสักหลายๆสีอย่างเงี้ยครับเขาจะมีสีค่อนข้างเยอะนะครับ
อ้าวเหรอ อ๋อก็คืออันนี้คือใช้กับสีขาวไม่ได้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าสีขาวครับเขาจะไม่สามารถดูดกลืนพลังงานได้เลยนะครับ มันทำให้สะท้อนกลับหมดทุกสีทุกแสงที่เรายิงลงไปพอเขาดูดกลืนพลังงานไม่ได้เราก็ไม่สามารถลบเขาออกได้ครับ
โชคดีไม่มีสีขาวค่ะ
แล้วเทคโนโลยีเนี้ยได้ข่าวว่าในปี
ดีเลยครับ
2020 เป็นเทคโนโลยีที่มาแรงมาก แล้วมันแตกต่างจากเทคโนโลยีเดิมๆยังไงบ้างคะน้องดิว
จริงๆถ้าเทียบกันกับ Q Switch รุ่นก่อนๆนะครับมันต่างกันอยู่ประมาณ2จุดหลักๆนะครับอันแรกก็คือความเร็วของพลังงานที่สำหรับผิวครับเขาจะสั้นกว่าฉะนั้นการที่เขาสั้นกว่าครับเราสามารถใช้พลังงานสูงกว่าได้ในขณะที่ความร้อนที่เกิดขึ้นและความเจ็บมันน้อยลงนะครับอย่างที่2ก็คือความยาวคลื่นครับตัวนี้เขาจะมีความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งความยาวคลื่นก็คือ755นาโนเมตรนะครับซึ่งความยาวคลื่นนี้มันทำให้เราสามารถลบสีแปลกๆได้อย่างเช่นสีม่วงสีเขียวอ่อนหรือสีฟ้าสีที่แต่ก่อนเราจะลบยากๆครับเราสามารถเคลียร์เขาออกได้
ค่ะ แล้วของจูนมีสีอะไรบ้างอะ
มีสีดำมีสีแดง
งั้นสบายเลยครับ
น่าจะมีเขียวนิดนึงอะไร
อ๋อยังสบายอยู่ฮะ
นิดนึง
อันนี้สักในยุคไหนเนี่ย
ในยุคก็สวย
<laughs> ถึงว่ารอยสักคุ้นๆนะ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าก่อนเปิดรายการเขาบอกว่าเขาสักมานานแล้ว 20 ปีน้องดิวมีผลไหมสำหรับคนที่สักมานานแล้วแบบนานมากๆจะลบออกยากหรือว่าอะไรยังไงแบบเนี้ย
มาแล้ว 20ปีแล้วค่ะ
ก็จริงๆถ้าเทียบกับผลการลบนะครับอาจจะเรียกว่ามีนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดสักมานานแล้วเนี่ยชั้นผิวค่อนข้างหนาในการคลุมตัวรอยสักไว้อาจจะใช้เวลามากกว่าปกติหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับในการลบนะครับปกติเราก็ลบกันประมาณสัก
ค่ะ
4-8 ครั้งขึ้นอยู่กับว่าร่างกายสามารถเคลียร์ตัวเม็ดสีที่ยิงออกไปครับได้มากแค่ไหน
อือหือ
โอเค
นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดการลบรอยสักให้กับคุณจูนค่ะกับเครื่อง Pico 4DX กันเลยดีกว่าค่ะ
ถามนิดนึงค่ะเราต้องดูแลตัวเองยังไงอะคะเช่นแบบอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อจริงๆวิธีการดูแลตัวเองขั้นต้นนะครับก็คือหลังจากวันนี้ครับกลับไปผมแนะนำว่าให้เลี่ยงการโดนน้ำสัก
อ่าค่ะ
6 ถึง 24 ชั่วโมงอันนี้ก็คือสมมติว่าไม่ไหวจริงๆนะครับขอ6 ชั่วโมง
ต้องเลี่ยงแดดด้วยไหมอ่ะ
จริงๆแดดมันไม่ได้ซีเวียขนาดนั้นไม่ได้ซีเรียสมากครับเพียงแต่ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็ดีครับ นะครับส่วนเรื่องอาหารเนี่ยอาหารผมแนะนำว่าจริงๆทานได้ตามปกติเลยนะครับเพียงแต่ถ้าเป็นพวกของดอง
อือหือ อ๋อค่ะ
หรืออาหารที่โปรตีนสูงๆอย่างพวกไข่ขาวอะไรครับอาจจะเลี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเป็นพวกคีลอยด์เรื่องอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อ
เลี่ยงกี่วันอ่ะ
ครับเพราะมันอักเสบก็ประมาณในช่วงที่ก่อนจะยิงแบบประมาณสัก2 สัปดาห์ครับ
อืม
นะครับ
ถามดิวมาเยอะแล้วถามจูนบ้าง
ค่ะ
รอยสักนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะแบบมาแบบคาราบาววะ
น่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเวเพื่อชีวิตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นบอกเลยตอนนั้นชอบปีเตอร์คอปมากเห็นไหม
ฉันก็ชอบนะคะ
เออเนี่ยมันจะเป็นรอยนี้แหละ
แสดงว่าชอบจริงนะ
เออ
ชอบจริงชอบจริง
ถึงกับสักไว้เลย
จริง
ชอบจริงถึงกับสักไว้เลยนะคะเดี๋ยวต้องถามจูนก่อนเลยเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกว่าอยากมาทำสวยแบบนี้บ้างสมัครยากไหม
ค่ะ สมัครไม่ยากเลยเข้าไปได้ที่
สมัครยังไง
YouTube
YouTube เราก็ไปที่ช่อง
เออ
The Beauty Story
ใช่ใช่แล้วก็ไปที่รายการณัชช่าพาไปสวย
แล้วยังไงสวยไหม
แล้วก็เข้าไป
เอ้ยไม่เล่นเลยเหรอสวยไหมสวยไหม
เอ้ย <laughs> สวยก็ได้ อ๋อสวยก็ได้
<laughs> แล้วยังไงต่อ
เข้าไปคอมเมนต์นะคะตรงที่คลิปวิดีโอ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขา on ไปก็ไปดูหลายคลิปนะ
EP ไหนก็ได้ไปคอมเมนต์
EP ไหนก็ได้เออ
EP ไหนก็ได้เดี๋ยวมันจะเด้งเองทีมงานก็จะเห็นเอง
ใช่ก็ไปเขียนว่าอยากลบรอยสัก แค่นี้แหละค่ะแล้วก็เอาไปแชร์ที่ Facebook ส่วนตัวแล้วก็เปิด Public เท่านั้นเอง
แค่นั้นเอง ทีมงานติดต่อกลับไปเลย
ทีมงานโทรมาเลยแล้วก็บอกว่า
ไม่เท่านั้นไม่เท่านั้นเธอต้องติดแฮชแท็กณัชช่าพาไปสวยด้วยเพราะว่าทีมงานของเราอ่ะจะ
<laughs> ใช่ใช่
search จากแฮชแท็ก
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าทีมงานจะมารับด้วย
<laughs> อันนี้เป็นแบบว่าทีมใหม่ของเรานะคะก็เรียกว่าเป็น character ของรายการณัชช่าพาไปสวยเลยว่าเราจะต้องไปรับเคสผู้โชคดีมาทำสวยกันที่นี่เลยค่ะกับรายการ
<laughs> ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เขาบ้างนะเออ
ณัชช่าพาไปสวย ถ้ามีน้ำใจกราบเลยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
<laughs>
เอาล่ะในวันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องดิวมากๆนะคะวันนี้ที่สละเวัลามา
คร บ
ค่ะ
ทำสวยให้กับเคสของเราเนาะวันนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย